ไม่มาแล้วไม่มาแล้วไม่มากันแล้ว
มาดิมาดิมารอสวบมัน
มาแล้วมาแล้วมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออให้มันมาให้มันมา
ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา
เดี๋ยวพี่เปิดให้
วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยนั่นทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไป
ไม่เป็นไรไม่ใช่
เอาดิเอาดิเอาดิมันอยู่ตัวเดียวน้องน้องอยู่ตัวเดียวน้อง พี่รอให้อยู่น้อง แตก
ไลมือไล
เฮ้ยมือผีมือผีเอาดิเอาดิเอาดิเอาต่อดิ
ไปดิไปดิไปดิ
ไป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 ฟันรัวฟันรัว
เอาพี่ตก
บนสุดบนสุด
ไอ้เหี้ยไข่ไอ้เหี้ยไข่ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พ่อมึงยังไม่เติมย้อนไปตอนที่หัวคิดไปท่อมึงยังไม่เปิดเพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิดกูขายวิญญาณทั้งสี่แพร่งมึงแพร่มอยู่ในปากบอกกูไม่พัฒนาแต่อ่อนแอนกันอยู่ในฉากเช่นพวกมึงเป็น MC ร่อมแรงแกว่งอยู่ในหมาดในใครอยากเอาชื่อกูไปตบไปแต่งฉันเข้ามาแบ่งแม่งอยู่ในหาบความจริงกูมีให้มึงเป็นแผ่นแก่นอยู่ในบาปเล่นกูยากเพราะอกยังแอนแกร่งอยู่ในกาด 2020 แล้วกูยังแน่นเจนอยู่ในสาบต่อให้ไม่มีชื่อกูไปอยู่ในแท่นเล่นอยู่ในชาร์ตเขาบอกว่า status ตำนานขึ้นอยู่ในการ์ดไล่ QMC เป็นสถิติขึ้นอยู่ในกราฟ They should call me King Kobe ไทยอยู่ในบาส Please welcome all my killer bees ไล่อยู่ในยาร์ด Real roster everybody want draft Real MC one last NSJBAT and TD on class Fuck about the head that call they don't smash Yeah แถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด
ให้เพลงกูเป็นเหมือนกับบัวอยู่ใต้ตมตอนที่กูสะบัดปีกขยับหลีกเหมือนอยู่ใต้ลมเยี่ยเล่นลามของกระปีดเหมือนมันง่ายลงไม่ค่อยหยาบเหยียดแค่กระเดียดให้พอได้ชมต้องปล่อยใจให้เดินทางพางพเนจรผ่านทั้งที่วาภูผาหรือทะเลทองวาดออกเป็นภาพเหมือนนิราศที่บรรเลงกร ก็แล้วแต่ใครจะคาดหรือคะเนมอง
โอและพวกกูฟลอไม่มีกัก spit rap แบบมือโปรและจุดรอไม่มีพัก skill ยังคมถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับคิวพวกมึงไปตั้งกี่ศพแล้วว่ากูยังไม่ได้นับพวกนายก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่า real ระดับ top ไอคนที่บอกว่าเจ๋งเพราะเอาจริงๆมันกลับป๊อตถ้าคิดจะหยุดเลี้ยวคงยากเหมือนกับสกัดม็อบในตอนที่คำรามกูพ่นแต่รามระดับ god
Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อ มึงยังไม่เกิด
ย่อคิดว่าหนักเป็นปอนยังเบากูเป่าเป็นฝุ่นละอองทั้งเป็นแคนนองยังคิดว่าคองฉันเลยอยากคล้องแต่คำไม่กองจะลองจะวอร์มจะซ้อมตรงไหนไม่สนแต่หัวกูจองไอ้ความสงสารจะใส่ในซองและความสนใจไม่ว่าจะมองเพราะเริ่มเข้าใจแล้วแต่ใครจะเล่าอย่าหลงตัวเองไม่มีใครเขาเล็กเป็นเป้าเทียบไม่เท่ามึงโดนกูเหมาเห็นบอกว่าเก่ากูอยากโดนซัดที่เบ้ารู้ว่าไม่ฟังแต่แอบมาเฝ้าคงแต่คำลงสาบาข้างบนไม่เห็นจะเข้า
กูมีแค่เพื่อนกับพ้องเท่านั้นที่กูจะสวมกอดและเปิ้ลรุ่นเก่าแบบมึงไม่ต้องสอนพวกมึงมันหัวงอกคำว่าวงกอยหัวคันอย่างมึงไม่ก็ไม่ต้องผวนหรอกพี่นายส่งไหมกูเอามงกุฎมาสวมต่อขอโทษแรปเปอร์อย่างกูที่มันไม่อ่อนน้อมเพราะถึงใครจะมองเขาจะบอกว่าปากกูแย่แต่กูไม่ปล่อยพ้องออกมาก่อนดีกว่าให้พวกแหกปากเอะอะฟ้องมึงแรปไทยข้องก่อนแรปสำเนียงอังกฤษในท่อนร้อง
เดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Real Record กูเดินกันเป็นแถวมึงยังไม่เถิบสีพวกกูมันโตกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เติบย้อนไปตอนที่หัวคลิปปลายท่อมึงยังไม่เปิดก็เพราะพวกกูมันโอกันตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิด Yeah.
ชั้นสองชั้นสองไอ้เต้ยชั้นสองเต้ยเต้ยชั้นสองมาดิ กูตกไอ้เหี้ยชั้นแรก
เออ
ไปละกูไปก่อนละ
มันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นหนึ่ง
เต้ยขึ้นมา
ชั้นสอง
โอ้ยพันเต็มเลยเฮีย
โอ้โหอะไรเต็มเลยไม่เล่นละไอ้เหี้ยกูไม่เล่นละ